นี่ครับ สวัสดีครับ วันนี้ฮะ จะมาทำกระชายขาวปั่นนะครับ นี่ฮะกระชาย เอาแมสออกนิดนึงนะครับ นี่ครับ เขียงนี่คือกระชายขาวที่หั่นแล้ว นี่อย่างนี้ฮะ เครื่องปั่นนะครับ เครื่องปั่น เครื่องปั่นพร้อมนะครับ แล้วก็กระชายขาวครับ กระชายขาว นี่ครับ กระชายขาวฮะ สามารถกินสดๆได้เลยครับ ได้ฮะ เคี้ยวเลย เคี้ยวเลย ที่หั่นแล้วก็เคี้ยวได้เลยฮะ เคี้ยวเข้าไป ครับ ยุคโควิดครับ กระชายขาวนะครับ เคี้ยวเข้าไป ได้ฮะ อร่อย น้ำจะออกเฝื่อนๆนะ ไม่ถึงกับฝาดนะครับ มันเฝื่อนๆ ก็ถ้าจะให้ดีก็ปั่นนะครับ ปั่น นี่ฮะ ปั่น ใส่น้ำครับ น้ำแก้วหนึ่ง ปั่นครับ ปั่น เดี๋ยวจะมากินน้ำกระชายปั่นให้ดูนะฮะ อร่อยดี ปลาดุกย่างนะครับ อุ้ย ปลาดุกย่างเช้าๆ โอเค เสร็จแล้ว สวยๆ กระชายปั่นนะครับ นี่ กระชายสดๆนะครับ กินเข้าไป เคี้ยวครับ อร่อย โอเคนะครับ